ท่อโบดาวนะฮะ ด้านหลังของตัว boiler สองตันสี่นะฮะยังไม่ได้ทำสีนะครับ ก็ขัด จากแยงธงกันคิ้วด้านในแล้วก็ ลอกโปรเกนทิ้งให้หมด นะฮะแล้วทำความสะอาดทำสีก่อนแล้วก็ลงโปรเกนปะเกนหลังเตาใหม่ ส่วนท่อโบดาวนี้เดินใหม่หมดเลย แล้วก็ระบบ พวกเอ่อเกี่ยวกับ ลูกลอย control นะฮะคำสั่งปั๊ม แล้วก็ชุด side card หลอดแก้วก็จะประกอบเข้าหนึ่งคู่นะฮะซึ่งอีกตัวยังยังไม่ได้ยกขึ้น นะก็ยังนอนแอ้งแม้งอยู่นี่ นะฮะ ดังนั้นก็อุปกรณ์ครบแล้วตอนนี้ ส่วนหัว burner ยังไม่ได้ขึ้นนะครับมีนะฮะ ด้านในไฟทิวนะฮะหน้า end plate ยกไม่มีอุดนะครับทั้งหมดเลยนะฮะ ก็ยังไม่ได้ขัด ขัดขาวนะฮะยังไม่ได้ขัดขาว อันนี้เดิมๆมาจากโรงงาน แล้วก็ด้านนี้ ก็ รอติดตั้งไฟปั๊มนะฮะซึ่งจะเป็น ติดตั้งวาล์วของ เอ่อ บิสกินะฮะบิสกิของญี่ปุ่นนะฮะตัวใหม่ ใหม่ล่าสุดยังไม่ได้ใช้งานเลยตอนนี้นะฮะ แต่ว่าเก่าเก็บของเราเฉยๆนะฮะ ก็จะติดตั้งบริเวณนี้นะฮะตัวปั๊ม แล้วก็ด้าน manhole นะฮะ อันนี้ก็ติดตั้งแล้วเรียบร้อยก็เหลือ กำลัง เอ่อ ไฟแฟงพวก ครบวาล์วด้านบน เพื่อจะทำการ hydrostatic test แรงดัน รับได้เท่าไหร่นะฮะอย่างน้อยๆขั้นต่ำทางบริษัทเราก็ มีอยู่ที่ สิบหก บาร์นะครับ อาจได้สูงสุด นะฮะ ไม่ว่าจะเป็น ตัวเล็กหรือหรือเทียบเท่า อันนี้เจ็ดร้อยห้าสิบกิโลนะฮะของมิโยล่า ส่วนตัวนี้ ห้าร้อยกิโลของซื้อเห่านะครับ แล้วก็ตัวนี้เจ็ดร้อยห้าสิบกิโลของมิโยล่าเช่นกันแต่ว่าเราเปลี่ยนสไตล์เป็น Thailand ที แอนด์ ที สองแปดห้า แล้ว ซึ่งจะขึ้นหัวใหม่แล้วก็ ปล่องใหม่นะฮะอุปกรณ์ใหม่หมดนะฮะตู้ control ก็จะใหม่หมดนะฮะ ตัวนี้ก็ได้ ทั้งนอกทั้งในสภาพดีครับ ใครที่รับไปใช้งานแล้วสบายใจได้ จัดการโดยทีมงาน ที แอนด์ ที สองแปดห้า บอยเลอร์เซอร์วิส นะครับ ขอบคุณครับผม